เป็นแบบ Girlfriend material
ว้าว
แล้ว
อ๋อเหรอ
เขาบอกจีน่ามีแฟนแล้วเห็นไหม
อุ๊ย
แป๊บนึงนะถ้ามึงไม่พูดเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เอ้ยไม่เคยเห็นเธอเขินขนาดนี้เลย
เออพูดไม่ถูกแล้วนี่ ไม่
เออ
จะพูดไงดีวะ
อ่ะไม่งั้นถาม
เก้าอย่าให้หลุดปีกี่ปีกี่ปีนะ เดี๋ยวมันจะยาวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นี่เห็นปะตอบดีปะล่ะ
เอ๊ะ
พอไม่เพราะเก้าชอบเล่าให้ฟังก็เลยจะรู้เรื่องเก้าไงอ่ะสัมภาษณ์ต่อสัมภาษณ์ต่อ
แต่หน้าเรา
จริงเหรอคะ
แต่หน้าเราไม่เปลี่ยนเลยนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ หนูถ่ายกันแบบว่ากระหน่ำมากเลยนะ หนูไม่รู้จะสดใสตอนไหนเหมือนกัน
อ่ะเป็นยังไงบ้างร่วมงานกับพี่กู
ค่ะ ก็เหมือนเดิม
เหมือนคือทำใจมาตั้งแต่แรกแล้วหรือว่า
ไม่ไม่ไม่คือเราก็อยู่กับพี่กู่มาตลอดทุกเรื่องค่ะ แบบว่าจริงๆทุกเกือบทุกเรื่องก็คืออยู่กับพี่กู่ก็เลยเคยชินกับทีมงานกับพี่กู่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเรื่องนี้มันกดดันมาด้วยความที่เขาจิ้นว่าพระเอกเขาเป็นไบร์ทเขาอาจจะแบบพนอพนอพระเอกเป็นแบบ
ไม่จริงๆหน้าเซตพี่กู่เขาไม่ได้แบบ เขาไม่ได้แบบรักไบร์ทเกินหนู
ยังไงยังไงมันเป็นยังไง
เขารักหนูด้วยแต่ว่าแค่มีแบบเฮ้ยบางอย่างไบร์ททำผิดอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดหน้าเซตว่า ไม่เป็นไร
ไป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 อ่ะยกตัวอย่าง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันน่ารักอย่างงี้
แล้วถ้าเก้าอ่ะ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ อาจจะแบบว่า อีเก้าอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไงบ้างเขา
ไม่เขาไม่ค่อย bias มากอะ
เขา stand-in บ่อยนะหรือว่าเขาเป็นโค้ชโค้ชการแสดงบ่อยนะ
พี่กูเหรอคะ อืมก็ค่อนข้างบ่อยนะแต่ว่าแกจะแบบว่านั่งหน้าเซตคอยดูภาพรวมมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
แต่บอกว่าเปิดมาฉากแรกก็
love scene เด็กชายเป็นการ
ได้เลย
love scene เปิดหัวแบบตีตีหัวคนเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เขาบีบไหมว่าเขาอยากได้เหมือนจริงแค่ไหน
เขามี ref มาค่ะ แล้วก็เราก็ค่อนข้างคุยกันเรื่อง love scene ค่อนข้างเยอะค่ะ รวมถึงตัวพี่เจียวัฒนาด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่า ref เราประมาณไหนให้มันดูแบบ smooth สวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่สำหรับเก้าเก้าได้แค่ไหนหมายถึงใน love scene
อุ๊ยจริงๆมันก็คือ love scene เนาะมันก็ไม่ได้เป็นแบบ sex scene มันก็ไม่ได้มากไปมากกว่านั้นอยู่แล้วว่า love scene ก็คือ love scene เราก็ต้องแยกให้ถูกแต่แค่เราแค่ต้องทำการบ้านกันว่าเอ๊ะเรา ref ประมาณไหนเราจะไปยังไงบ้างให้มันดูสวยละมุนแล้วก็ดูแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเวลาเราเล่น love scene เรามีข้อจำกัดไหมว่ามันจะประมาณไหนยังไง
จริง love scene อ่ะมันไม่มันไม่เหมือนเซ็กแบบ love scene อ่ะมันไม่เหมือน sex scene มันก็จะคนละคนละแบบอะไรเงี้ยถ้า sex scene ก็จะมีข้อจำกัดอีกแบบนึงเนาะแต่ว่าถ้าเป็น love scene เนี่ยมันก็จะเป็นเอ่อไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรมันก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แบบดูดดื่มอะไรอย่างเงี้ย
อืมแม้ชื่อเรื่องมันจะน่ารักแต่ว่าเนื้อหามันค่อนข้างที่จะแบบว่า นูดและ dark
เรื่องราวบาร์โฮส
ก็เป็นเรื่องชนชั้นแหละ เป็นเรื่องของเรื่องของอ่าหน้าตาทางสังคม reputation ต่างๆ ทางแบบสังคมอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ แล้วก็ความคิดของคุณแม่ของพี่สาวแล้วของตัวเรา แล้วก็สภาพสังคมที่หล่อหลอมเราในความคิดของเราอะไรอย่างเงี้ยที่เราโตมาความคิดเอ่อคนในวัยที่เติบโตมาในแต่ละปีอ่ะมันค่อนข้างแตกแตกต่างกันอย่าง generation gap อย่างเงี้ยมันก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมันก็เป็นผู้หญิงแบบสไตล์แรงๆแบบคิดตรงๆคิดแนวใหม่
ก็จะเป็นพี่เจี๊ยบเขาจะอยากให้คนดูว่าเออแบบบทสรุปของเราเนี่ย แต่ละคนน่ะจะมีความคิดที่แตกต่างกันในเรื่องของ generation gap อย่างคุณแม่ก็จะเป็น gen gen หนึ่งพี่สาวก็ gen gen หนึ่งเราก็อีก gen หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราก็มีความคิดที่เอ๊ะเราเราจะออกนอกกรอบดีไหมกรอบที่สภาพสังคมหรือว่าคุณพ่อคุณแม่สร้างไว้เนี่ย เราจะออกดีไหมหรือว่าเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออกนอกกรอบตั้งแต่สไปแล้วอะ
โอ๊ย
ดูแบบตำนานมากเลย
ตายแล้ว
มันผ่านมากี่ปีแล้วว่าสไปมาถึง
สิบสองปีค่ะ
อ๋อ
แต่เก้ารู้สึก
ก็ยังนอก
นานมาก
ไงบ้างพอหลายคนบอกว่าหน้าเราไม่เปลี่ยนเลยจากวันสไปจนมาวันเนี้ย
อุ๊ย อุ๊ย
เอาเอารูป insert มาแปะข้าง
<laughs> คือจริงๆก็ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเข้าวงการมาเร็ว
อ๋อ
ค่ะ คือตอนหนูถ่ายตอนฮอร์โมนเนี่ยหนูถ่ายตอนหนูอายุสิบเจ็ด
เป็นสาวแล้ว
ใช่ หนูตอนอายุสิบเจ็ดเลยนะ คือแบบตอนมหกอย่างเงี้ยแล้วตอน on เนี่ยก็คือตอนหนูอายุสิบแปดตอนเข้ามหาลัย แล้วตอนเนี้ยหนูก็คืออ่ะพี่ก็ไปบวกเลขกันเองนะคะ
ตอนนี้ยี่สิบเจ็ด
ไม่บอก <laughs> ก็บวกเลขกันอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่า เออมันเราอยู่มานานก็จริง แต่ว่าเราเข้ามาเร็วค่อนข้างเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าคนสวัสดีพี่เก้าแล้ว
อุ๊ยพี่จะอย่าพูดอย่างนั้นสิคะ น้องๆเขาเข้าวงการกันมาเร็วค่ะสมัยนี้
ไม่แต่จริงๆคือสไปนี่คือแรงที่สุดในชีวิตเลยมาตั้งแต่ถ้าถ้านับตั้งแต่วันแรกจนวันเนี้ย
Day one
อืม จริงๆก็มีบทที่เอ่อทางเอ่อของ Netflix ค่ะ ที่เล่นเป็น Sex Worker ค่ะ ใช่ อันนั้นก็จะเป็นค่อนข้างแรงนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ก็ก็ถือว่าอันนั้นน่าจะแรงกว่าค่ะ ใช่
พอเวลาคนทักหน้าไม่เปลี่ยนไปหน้าเด็กเหมือนเดิมเราเขินไหมหรือว่า
ก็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 ขอบคุณนะ ไม่ได้เขินขนาดนั้น แต่ว่าก็ขอบคุณที่แบบว่า เออ ก็ <laughs> คงจะเป็นเอ่อคอลลาเจนหรือว่า ดี เอ็น เอ <laughs> ที่เราได้มาอะไรอย่างเงี้ย ได้เปรียบซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกไงเวลาคนเข้ามาสมมตินักแสดงใหม่ๆเข้ามาเขาจะบอกว่าอยากรู้จักพี่เก้าชอบพี่เก้าชื่นชอบพี่เก้า
อุ๊ยจริงเหรอ
เป็นไอดอล
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็อาจจะเป็นแบบวัยน้องพอดีที่แบบว่า <laughs> ที่แบบน้องได้เห็นแบบว่าเป็นซีรีส์วัยรุ่นแรกๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอได้เข้ามาทำงานในวงการน้องเขาก็พอเจอก็จะแบบว่าเออหนูดูพี่ตั้งแต่ตอนหนูอายุเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ย
มีเดินมาบอกเรามะ
มีมีมีตอนมสามอะไรอย่างเงี้ย
ใครใคร ใครเดินมาบอก
หลายคนหลายคนหลายคนน้องๆแบบผู้หญิงทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หนุ่มๆเด็กๆผู้ชายเขาชื่นชอบพี่เก้านะเขาอยากรู้จักเรานะ
จริงเหรอ ว้า
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ดีใจค่ะ
อ่ะแล้วหนูมีแบบหนุ่มๆเด็กมาจีบไหมลูก
เออ
หนูไม่มีหนูไม่มีหนุ่มๆเด็กแต่ว่าหนุ่มๆเด็กเขาจีบพี่จีน่า
ว้ายแรง ไม่เดี๋ยวเขาไลน์ต่อไปเขาต้องมาอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
เขาบอกจีน่ามีแฟนแล้วเห็นไหม เขาบอกว่า ก้าวยังพูดเลย ก็ก้าวบอกว่าเธอมีแฟนแล้วเห็นปะ
เอางี้นะ
อ่ะ
ของเก้าพี่ยังไม่พูดเลยนะ
อ่ะพูดว่าอะไร
พูดหน่อย
ไม่มี
อ่ะ
พูดหน่อย
อะไรอ่ะพูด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 อ่ะถ้ามีพูดอ่ะถ้ามีพูดอ่ะถ้ามีพูด
พูดมาก่อนจีน่ามา พูดเลย
เก้าไม่มี แล้วเมื่อกี้เก้าพูดว่าอะไร
เขาบอกว่ามีแบบหนุ่มๆเด็กมาจีบไหมฉันก็
เด็กๆมาจีบไหม
จิบ
บอกว่ามาเออมาจีบฉันไหมฉันบอกไม่มีต้องถามพี่จีน่า
พอไม่พอเก้าชอบเล่าให้ฟังก็เลยจะรู้เรื่องเก้าไงอ่ะสัมภาษณ์ต่อสัมภาษณ์ต่อ
ก้าวว่าอะไรก้าวว่า เล่าว่าอะไรมานี่ก่อน เล่าว่าอะไรเอามา
อ่ะสำรวมสำรวม
อ่ะ
พูดเลย
อ่ะมาเป็นเพื่อนมาเป็น
สำรวม
สำรวม
เพื่อน
ก็เล่าว่าสำรวมเราสำรวมก่อนไหม
ไม่ใช่สำรวมนั้นไม่ใช่สำรวมนั้น
เราว่าอ่ะ
ไม่เก้าก็ชอบบอกว่าเออพี่จีเนี่ยนี่ก็ถามว่าเก้าโสดมานานยัง
เออ
เก้าอย่าให้หลุดปีกี่ปีกี่ปีนะเดี๋ยวมันจะยาวอะไรอย่างเงี้ยเก้าบอกว่าเอออยู่คนเดียวมีความส
เอุอ
ขนี่เห็นปะตอบดีปะล่ะ
เอ๊ะ
อ่า อ่ะแล้วทำไมจีน่าไม่อยู่คนเดียวมั้งอ่ะ
หนูอยู่คนเดียวมาสามปีแล้วไง
พูดไปไม่กลัวไฟแตก
ไม่เอาแล้วคนมาจีบจริงไหมคะอ่ะจีน่า
อ้าวเดี๋ยวก่อนเราก็ไม่เก้าด้วยนะสัมภาษณ์เก้าก่อนนะ
ก็นี่ไงจะถามก้าวเลยเพราะก้าวจะถามให้ไงว่าสรุปจีน่ามีแฟนยัง
เออ เออสสรุปมีแฟนยัง
ยังไม่มีแฟน
คนคุยคนคุย
มาจีบอยู่มาจีบ
อ่ะมีแต่มีคนมาจ
เอีอ
บเอ อ
คนมาจีบแล้วคนมาคุยคนมาจีบแล้วคนมาคุยเรียกว่าแฟนไหมอ่ะ
ไม่ใช่สิเขายังไม่ได้ขอเลย
เออ
เฮ้ย
อ่ะแล้วทำไมถึงพาไปงานไอ้นี่ไง
เออเอแคร์เอแคร์
อะไร
festival
จีน่าไม่ได้ไปนะ
ไปเอาเดี๋ยวเอาคลิปให้ดู
ไม่ได้ไปค่ะจีน่าไม่ได้ไป
อ่าคนในคนใน story นั่นคือใช่ไหมคนนั้นอะ
เก้า
อ๋อที่คนที่ไปนั่งกินโอมากาเสะด้วยกันใช่ไหมคนนั้น
เออ
เอ้ย
ก็จะบอกว่าจะโสดไง
อ่าก็แต่ว่าก็ตอนนี้ยังโสดอยู่เพราะยังไม่มีแฟน
อ่ะแล้วคนคุยเรียกว่าแฟนหรือว่ายังรอพัฒนา
รอพัฒนาไง
เออทำไมถึงเปิดใจคุยอ่ะเพราะ
แต่เราก็พับ
เออทำไมทำไม
ว่าก่อนหน้านี้คือ
อ๋อเอองงเหมือนกันว่าทำไมถึงคุย
เออทำไมต้องเป็นคนนี้ทำไมต้องเป็นคนนี้
อ่ะแป๊บนึงทำไมถึงยอมรับอ่ะ
อะไรนะ
เมื่อกี้บอกว่าไม่มีทำไมยอมรับ
ใครอ่ะสรุปใครอ่ะยังไม่รู้เลย
ในวงการเนาะ
นอกนอกนอก
อ่า
ไปไหน เอาให้จบทีเดียวม้วนนี้เลย เออทำไมทำไมทำไมอ่ะ
เออทำไมทำไมทำไมคนนี้ถึงเปิดใจ
แป๊บนึงนะขอด่าก้าวก่อนได้ปะ
ไม่เรามีอะไรไหมของก้าวเขาไม่มีความลับเขาหนูมี
เออ
ก็ฉันไม่มีประเด็นฉันก็ลากให้เธอมาเธอมาช่วย
เออ
เออเออ
ฉัน
เออเดี๋ยวรับจบเอง
อ่ะทำไมถึงเปิดใจคุยเพราะปกติคือเรายืนยันโสดมาโดยตลอด
เออ
เออก็งงเหมือนกัน ก้าวมึงอยู่อย่างนี้อย่าไปไหนก็ก็
แตกอ่ะอะไรเงี้ยหล่อไหม
ก็งงงก็ดีค่ะ
ช่วยโฟกัสที่คำถามก่อนได้ไหม
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่คำถามอะไรนะคะคำถาม
ถามว่าทำไมถึงเปิดใจคุยแล้วนะที่ยืนยันว่าเราโสดมาตลอด
เออเราเพิ่งรู้ว่าการโดนดูแลดีๆมันเป็นแบบนี้นี่เอง
อาทิเช่นอาทิเช่นดูแลยังไง
ไม่เขาแบบหมายถึงว่าเขาใส่ใจแบบว่าแบบรวมๆของเราเพราะเราเป็นคนไม่ได้ดูแลตัวเองขนาดนั้นไงหมายถึงว่าเราอะทำเราทำงานอย่างเดียวนู่นนี่นั่นอย่างเดียวโดยที่แบบว่าเหมือนเป็นผู้หญิงแบบ
เรายังไงบ้าง
เออ
พูดเร็วทำเร็วคิดเร็วอะนึกออกปะแต่ว่าเขาก็จะเหมือนแบบว่าเออ
ไม่ได้
ดูแลอะไรที่มันรู้สึกว่าซื้อใจว่าเราไม่เคยได้รับมาก่อนหน้านี้
อ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวรอไว้เป็นแฟนแล้วมาพูดได้ไหม
หมายถึงนะวันนี้ที่รู้จักกันยังไม่ได้พูดว่าเป็นแฟนเลย
อ๋ออะไรที่ซื้อใจ
อะไรที่รู้สึกแบบว่าทัชใจรู้สึกว่าคุยต่อดีกว่า
แป๊บนึงนะถ้ามึงไม่พูดเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
แป๊บนึง แป๊บนึงถ้าเธอไม่พูดอย่าให้ก้าวพูดนะ
โอเคเดี๋ยวกูพูดเองก็เออหนูว่ารวมๆแล้วมีเสน่ห์อะไรอะเออโดยรวมอะก็อย่างที่บอกอะหนูอะคือจริงๆอะหนูอะเหมือนก็ใช้ชีวิตมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เหมือนมันมีคนนึงที่แบบว่าเออเออเออใส่ใจเราในอะไรอะหนูจะพูดอะไรดีเนี่ยเออประมาณนั้น
เอ้ยไม่เคยเห็นเธอเขินขนาดนี้เลย
อ่ะ
เออพูดไม่ถูกแล้วนี่
เอาเป็นว่าเปิดตัวตอนไหนก็ยืนบอกนะคะ
อ่า
นะเดี๋ยวโทรบอกคนแรก
แต่เราก็พาไปเปิดตัวกับเพื่อนแล้วเนาะในงานสงกรานต์เอแคร์อะไรอย่างเงี้ย
เขาเห็นเขาเห็น
เห็นหรอเธอเห็นหรอ
ตีตีหน่อยขาว
เอามองกลางค่ะมองกลาง
อะไรนะ
ๆห่างกันไป
สี่ปี
อื
รุ่นน้องเลย
มซึ่งเรา
รุ่นน้อง
เออ
เออ
เอาจริงเขาชอบเราคลิปไหน
คลิปไหน
หนูหนูว่า
เพราะว่าไอ้คลิปเดินสยามมันสวยมาก
แล้วแล้วหลังจากนั้นน่ะ
ก็สวย
สวย
เออหนูก็ไม่รู้ไม่รู้มันไม่ไม่รู้ไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
แต่เขาไดเรกมาหาเราเนาะ
มองกลางค่ะมองกลางมันจริงไหมมันจริงไหม
จริงเรื่อง
ไดเรก
ไม่
เออ
จะพูดไงดีวะ
อ่ะไม่งั้นถามเลยว่าทำไมวันนี้จีน่าดูเปลี่ยนไปดูแบบ
ยืนเป็นเพื่อนยืนเป็นเพื่อนอะ
เออดู L L
ชุ่มฉ่ำดูแบบ
เออดูสดใสดูสดใส
เออดูหวานดูหวาน
ไหนบอกกินเป็นเพื่อน
เหมือนปัดแก้มเพิ่มอ่ะ
เออ
อ๋อก็อ่ะก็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 ต้องตอบว่าอะไรอ่ะมึง
ไม่รู้
ก็มันดีขึ้นไงหมายถึงว่าเอ่อพอมีเขาแล้วชีวิตมันดีขึ้น
อ่ะไม่งั้นพี่ถามใน part ของจีน่าเองเราสแกนคนคุยคนนี้ยังไงบ้างที่รู้สึกแบบว่าเขาโอเคเขา
เออ ใช่ถึงกล้าพาไปเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าเขาแค่นี่ก็เปิดตัวไม่หยุดหนูว่าหนูว่าหนูไม่ได้ต้องการคนที่แบบว่าโอ้โหดีขนาดนั้นแต่แบบว่าต้องการคนที่มันถูกจุดเราอะหมายถึงว่าโอเคเราขาดตรงนี้เขาเติมเต็มตรงนี้แค่นี้หนูว่าชีวิตมันครบร้อยแล้ว
แล้วมันแก้ปมที่เราเคยเป็นได้ไหมอะที่เรารู้สึกว่าอืม
เออ เออได้ปมอะไรวะ
ปมอะไรวะ
ปมอะไรวะ
เออ
เออ
สัญญาว่าถ้าเป็นแฟนเราจะมาบอก
เดี๋ยวมาบอกเลย
ได้
เดี๋ยวมายืนคู่เลย
ไม่ เชียร์เก้าด้วย
อ่ะแล้วแฟนเก้าอ่ะ
เออเก้าละเออเก้า
ของเก้าเนี่ยของเก้าเนี่ยอันนี้อ่ะพูดตรงคนที่จะเข้ามาต้องเป็นคนที่
เออ
อ่ะ
เอออ่ะดีๆเออ
คนที่เข้าตอนนี้คนที่เข้ามามันเป็นคนแบบไหนตอนนี้ที่เข้ามาของเก้าอ่ะ
ไม่มีไม่มีนะไม่มีจริงนะไม่มี ไม่มี
อ่ะอ่ะ
ไม่มีจริงๆถ้ามีนี่พูดแล้ว
อ่ะ
เออ
แต่ว่าเก้าเก้าไม่มี
เพราะว่าส่วนมากคนที่เข้ามาของเก้าอ่ะจะมาจีบก็คือคนอายุมากกว่าแต่นางจะเป็นสเปคของเด็ก
เออ
เออ
ๆจีน่าคิดว่าตอนนี้ที่เข้ามาเป็นแบบไหน
ด้วย ด้วย
แป๊บนึงคุยต่อหน้าสื่อได้เลยใช่ไหม
เออใช่ก็งงๆอ่ะไม่รู้หนูไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาชอบอะไรแบบไหน แต่หนูว่าอะไรมาเออนี่เป็นการสัมภาษณ์งงๆเหมือนกันนะ
เออ
อันนี้เรื่องมึงไม่พูดอ่ะ
มี
อ่าเป็นว่าก็คือเชียร์
ฮะ
support น้อง support เก้า
ไม่มีไงฉันไม่รู้จะพูดอะไร
ใช่จริงๆแต่ว่าเชียร์คือหนูเสียดายเก้าเพราะเก้าเป็นคนน่ารักมาก
อ่า
คือคือเขาอะตั้งปฏิฐานกับตัวเองไว้แล้วว่าเขาอะ
เออ
อยู่แบบนี้เขา happy
อ่า
แต่หนูก็จะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีวันหนึ่งอันนี้คุยกันจริงเดี๋ยวเดี๋ยวมา
ที่มาทดสอบชีวิต
เดี๋ยวมันจะมีวันหนึ่งที่เข้ามาทดสอบชีวิตสักคนหนึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะทำให้เราอะ
เขว
เขว
หรือ หรือว่าให้ก้าวทำคลิปแบบเราไหมจีน่าเพื่อจะ
เอางี้นะพยายามปั้นแล้ว
เออ
วันวันเก้านั่งแต่อ่านบท
อ่าตอบแช
แล้วเราอ่ะ
เล่นทั่วไปหมดเดินกับพี่เจี๊ยบสองคนเล่นไปทุกทุกตรงตรงไหนเล่นได้เล่นหมดแม้กระทั่ง
ท
ลูกรักพี่เจี๊ยบลูกรักพี่เจี๊ยบ
ช่างไฟ
เรื่องนี้ต้องมี
โทรมาแล้ว
<laughs> มาแล้วจริง
ว่าว่า แม่ หนูขี้เกียจเล่น ปฏิเสธแล้วจริงอันนี้เรื่องจริง
พี่เจี๊ยบไปขายพี่ป้อนบอกว่าถ้าให้เจี๊ยบเล่นต้องเอาจีน่าไปด้วยเขารักพี่จีน่ามาก
ก็เลยเดินไปบอกพี่ป้อนว่าหยุดก่อน หยุดก่อนหนูไม่ได้โตมากับละครไงก็เลยไม่ได้แบบว่าคืออย่างก้าวอย่างอะไรอย่างเงี้ยเขามากับละครใช่ป่ะหนูยังหาเวของละครไม่เจอก็เลยไม่รู้ว่า
แต่เรื่องเรื่องนี้เขาเล่นเยอะดราม่าเยอะแล้วบทอารมณ์แบบเยอะมากต้องติดตาม
แต่เขาหาผู้ชายเจอนะเว
เออ
ก็ตอนนี้จับตาละครกับจับตาเรื่องความรัก
นี
เออ
่
ในละครเนี่ยเราจะเปลี่ยนอุ๊ยพูดไม่ได้ลืมเกือบแล้วกู
อ่ะพอมันจะเข้าเรื่องเออไม่ฝากละครแล้ว
เออกับ
อ่ะฝากละครสองคนค่ะ
ค่ะก็ฝากละครนะคะบนพระจันทร์มีกระต่ายนะคะเรื่องนี้เราก็จะเห็นพี่จีน่าในบทบาทที่ค่อนข้างที่จะไม่เห็น
ไม่เคยเห็นละกันอันนี้พูดจริง
ไม่เคยเห็นแล้วเขาก็ได้แสดงแบบว่า เรียกว่าพลังการแสดงของพี่จีน่าละกันเอาจริงๆอันนี้พูดจริงๆอันนี้พูดจริงๆต้องชมเขาก่อนเพราะว่าปกติอ่ะเขาไม่ได้เติบโตมากับแบบการแสดงอ่ะแล้วเขาทำได้ขนาดนี้คือเขาเก่งมากๆนะแล้วก็แบบ
อืมอืมอืม อืมเก้า
เฮ้ยอารมณ์เขาแบบเล่นดีมากดราม่า
เก้าไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวมันมาอีก
อันนี้จริงๆเราก็ต้องช่วยกันเรา support กันเนาะเราเป็นพี่น้องกัน
อ๋อโอเคโอเค ใช่ แต่ขอพูดชมเก้าอย่างหนึ่งค่ะคืออันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริง
เอ้ ย
คือคือเราไม่ค่อยปกติไม่ค่อยได้เข้ากับแบบนางเอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเก้าอ่ะเป็นคนไม่ถือตัวแล้วเวลารับส่งอ่ะทั้งๆที่กล้องอ่ะไม่ได้รับเก้านะแต่เก้าส่งแบบ ส่งแบบสุดมากๆแบบร้องไห้ก็คือร้องจริงอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบเออขอบคุณถ้าไม่มีเก้าอ่ะไอซีนพี่น้องก็คงแบบว่าไม่ได้แบบนั้น
เราต้องรักกันจริงๆไงเราเป็นพี่น้อง
เออแต่พอคัดปุ๊บนะร้อนร้อน
<laughs> ร้อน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 
ร้อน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 
ร้อนร้อน
<laughs>